ครับเรียนท่านประธาน ที่เคารพครับผมสฤษฎ์พงษ์เกี่ยวข้อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่พรรคภูมิใจไทย สืบเนื่องจากการร่างพระราชบัญญัติกัญชงกัญชานี้นะครับ ที่จริงแล้วเรื่องกฎหมายเนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่ออกมาเพื่อควบคุมสภาพปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นเครื่องมือในการบังคับใช้แล้วครับการออกกฎหมายเนี่ยหมายความว่าต้องมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นหรือในอนาคตจะต้องเกิดขึ้นทั้งในเรื่องของสิ่งไม่ดีและก็สิ่งดี เพราะฉะนั้นเรื่องกัญชงกัญชาเนี่ยครับกราบเรียนท่านประธานครับ วันนี้พี่น้องนักลงทุนที่เขามองเห็นความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในภาพรวมที่วันนี้ในภาคการเกษตรที่เราย่ำแย่มากไม่ว่าในเรื่องของพืชยางพืชปาล์มนะครับเรื่องอ้อยเรื่องมันอะไรต่างๆวันนี้นะครับเทคโนโลยีในส่วนของกัญชงกัญชานะครับและกัญชงเนี่ยที่จริงก็ไม่ค่อยมีปัญหา นะครับท่านประธานครับกัญชงเนี่ยครับพอปลูกมาเสร็จแล้วเนี่ยครับไร่หนึ่งเนี่ยครับมันก็ร่วมๆแล้วแต่จะปลูกเกือบหมื่นต้นอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเม็ดกัญชงนะครับเนี่ยครับเป็นเม็ดกัญชงเนี่ยคล้ายๆเม็ดปาล์มน้ำมันนะครับแต่ว่ามันเป็นเม็ดเล็กกว่า เนี่ยครับอันนี้เขาเรียกว่า hemp seed oil Hemp seed oil อันนี้ครับวันนี้เอาอันนี้ไปสกัดกลายมาเป็นอันนี้ครับอันนี้เป็นน้ำมันเมล็ดของกัญชงเนี่ยมีราคาทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้า hemp seed oil อันนี้เนี่ยครับเราทะเลาะเราเอา กระเทาะเปลือกมันออกก็จะกลายเป็น hemp heart นะครับอันนี้ก็คือ คล้ายๆเป็นเมล็ดไอตัวที่จะไปทำอาหารได้เลย นี่มีมูลค่านะครับวันนี้เนี่ยถ้าเราทำเรื่องอย่างนี้ครับ ผมว่า พืชกัญชงกับกัญชาเนี่ยครับมันใช้ได้ตั้งแต่รากยันใบทุกส่วนของพืชชนิดนี้มันเป็นพืชมหัศจรรย์จริงๆในขณะเดียวกันหลังจากที่เราไปสกัดแล้วเนี่ยครับมันจะมี by-product มานี่คือไปทำอาหารสัตว์ได้ ก็เหมือนทลายปาล์มวันนี้ครับเม็ดในของทลายของลูกปาล์มน้ำมันเนี่ยวันนี้เนี่ยครับสามารถที่จะเข้าไปผสมอาหารสัตว์ได้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการประหยัดเงินของการนำเข้าไอ้พวกกากถั่วเหลืองอะไรต่างๆอย่างนี้เกษตรกรตอนนี้อาหารสัตว์ก็แพงมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามองเห็นประโยชน์ในภาพรวมนะครับเราอย่าไปเมตตาอาชญากร ถ้าเราไปมองถึงความเมตตาของอาชญากรแล้วเนี่ยประเทศมันก็จะไม่ทะลุอะไรก็จะเอาอาชญากรมาเป็นตัวตั้งท่านประธานที่เคารพครับกฎหมายพรบกัญชงกัญชาเนี่ย มันเปรียบเสมือนเราเอารถมอเตอร์ไซค์นำเข้ามาขายเนี่ยอยู่วันหนึ่งเด็กแว้นนะครับเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปแว้นแล้วก็ไปชนเกิดอุบัติเหตุให้กับสร้างความเดือดร้อนในเรื่องของเสียงในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆแล้วเราก็บอกว่ากฎหมายในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องทบทวนไม่ให้นำเข้า มันไม่ถูกอะครับเพราะฉะนั้นเรื่องกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องไปเขียนมาบังคับใช้เราอย่าปล่อยให้เป็นสุญญากาศ นะครับแล้วก็ในเรื่องของการนำเอากฎหมายมาเพื่อในเรื่องของทางการเมืองใกล้หมดยุคอย่างนี้มันก็ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นผลดีกับในภาพรวมของพี่น้องประชาชนที่ได้ประโยชน์ ในเรื่องของการอ่านกฎหมายเนี่ยครับมันต้องตีความให้ละเอียดแต่ว่าถ้าอ่านกฎหมายดูกฎหมายไม่เป็นอ่านกฎหมายไม่รู้เรื่องนะครับอย่างมาตรา 15/2 อย่างนี้เมื่อกฎหมายมันเขียนว่าการนำเข้ามาเพื่อทางการแพทย์ได้เนี่ยมันก็ต้องยอมนะครับไม่ใช่เราใช้อารมณ์นะครับแล้วเราใช้ความรู้สึกว่าเอ๊ะเรามีภูมิหลังเรามีข้อจำกัดเรามีจุดด้อยในส่วนของครอบครัวและตัวเองว่าคนใกล้ชิดไปติดยาคนใกล้ชิดไปติดกัญชาแล้วเราก็มาบอกว่าอย่างนี้กฎหมายทะลุออกไม่ได้เพราะฉะนั้นมันขาดโอกาสกับคนที่ลงทุนในภาคอุตสาหกรรมวันนี้ร่วมหลายพันล้านไม่แน่อาจจะร่วมเกือบหมื่นล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของกัญชงกัญชาเนี่ยวันหนึ่งพูดไม่หมดนะครับในเรื่องของคุณประโยชน์ของกัญชาคุณประโยชน์ของกัญชงวันนี้ก้าน เนื้อเยื่อของกัญชงสามารถเอาไปผลิตเสื้อเกราะได้เอาไปผลิตกระสวยอากาศได้ด้วยนะครับมันมีที่ไหนล่ะครับ พื้นดินในบ้านเราเนี่ยเต็มไปหมดนะครับแต่เพียงแต่เราสามารถที่จะควบคุมกติกาเพื่อที่จะบริหารจัดการเรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์ในภาพรวมแต่ถ้าสภาเราเนี่ยยังเอาเรื่องการเมืองมาอยู่เบื้องหลังนะครับกลัวแพ้กลัวชนะในประเด็นเรื่องกัญชงกัญชาอย่างนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องประโยชน์ของชาตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมขอกราบเรียนท่านประธานนะครับไปถึงเพื่อนสมาชิกไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ก็จะต้องให้กำลังใจกันและเราจะต้องมองกัญชาและกัญชงให้ทะลุในเรื่องของผลประโยชน์และเราจะมองในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของการที่จะห้ามไม่ให้คนที่จะเอาไอ้ดอกกัญชาเนี่ยไปใช้ในทางที่ไม่ชอบได้วันนี้ในเมืองท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าทุกเมืองนะครับมีในเรื่องของร้านกัญชงกัญชาทั้งสิ้นแหละครับขอขอบพระคุณมากครับ
ครับขอเชิญกรรมาธิการครับ